จะเอาจุดด้อย มาทำให้เป็นจุดเด่น นะครับ
เอาตรงที่มันมันจะมี ขาดความมั่นใจตรงที่มันด่างๆเนี่ย
สวัสดีครับทุกๆคนวันนี้ อยู่กับช่อง Ozone Tattoo Channel นะครับวันนี้ผมช่างโอโซนนะครับจะมาสักพี่จอยนะครับซึ่งพี่จอยเขาเนี่ยสักกับผมมาประมาณสักเจ็ดปีที่ผ่านมาได้แล้วนะครับแล้วก็ปีทุกๆปีหรือทุกๆสองปีเขาก็จะมาหาผมนะครับเครียดอะไรก็จะมาหาช่างอยากจะเจ็บตัวก็มาหาช่างนะครับแล้วก็วันนี้เขาจะ ทำการแก้ไขตรงนี้นะครับซึ่งตรงนี้เขาจะเป็น เป็นเหมือนการเขาภูมิแพ้อะไรสักอย่างเนี่ยครับแล้วก็มันขึ้นจนมัน แผลของเขาอะครับมันกลายเป็นสีขาวนะครับแล้วก็ไม่หายนะครับก็จะติดติดตัวแบบนั้นไปตลอดนะครับซึ่งเขารู้สึกไม่มีความมั่นใจนะครับในการที่จะ ดำเนินชีวิตประจำวันนะครับเวลาใส่เสื้อกล้ามอะไรอย่างเงี้ยครับจะไม่มีความมั่นใจก็เลยมาปรึกษาผมว่าจะสักอะไรดีซึ่งสักอะไรก็ได้ครับขอให้มันปิดไปแต่คราวนี้ผมก็บอกไม่ได้สิต้องต้องเอาตัวที่พี่ชอบด้วยซึ่งเขาก็ให้โจทย์มาผมว่าอ่าเขาชอบหมาละกัน โอเคชอบหมาเสร็จงั้นเอารูปหมาของพี่มาให้ผมดูหน่อยได้ไหมอะไรเงี้ย ก็ดูโอเคมันก็ผ่านเพราะว่าผมอ่ะจะไม่สักทับตรงรอย สีขาวตรงนั้นนะครับ แต่ผมจะเอารอยสีขาวตรงนั้นนะครับ มาให้มันให้มันเด่น ผมจะเอาจุดด้อย มาทำให้เป็นจุดเด่น นะครับ แบบไหนนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆไปดูกันนะครับแต่เดี๋ยวก่อนฝากกดไลค์กดแชร์ให้โซนด้วยนะครับ ฝากกดติดตามผลงานของโซนด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
เอาตรงไหนก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวพอมันมีสีมันก็กลืนๆไปเองอ่ะ
เออแล้วแต่ช่างอะ
อ้าวเออเข้าใจนะ
อืมเข้าใจนะ
แล้วแต่ช่างที่แบบว่า
ได้เลย
คือปัญหามันด่างเองหรอก เห็นกระจกทุกวันครับผม อืมอารมณ์เอกเหนือกับว่า
อืม
นี่นะเข็มสัก เออนี่นะเข็มสัก
จอยลายล้น
เจ๊จออะไร
เออเจ๊เจ๊เจ๊จอยลายล้นเนี่ยรู้จักว่าอะไรเงี้ย
สักครับจอย
เออ
สีเหลืองๆน้ำอะไร เย็ดนั่นนะ มีฟงมีไฟเขาด้วยนะ ธรรมดาเนี่ยเรา
อ้าวก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เห็นไหมครับรอยขาวๆตรงที่เป็นจุดด้อยนะครับ ผมเอามาเป็นจุดเด่นนะครับ เพื่อให้เป็นเป็น ขนของอกลูกหมาตัวนี้นะครับ น่ารักมากๆเลยนะครับ แล้วก็จะมีความมั่นใจไปตลอดชีวิต สวัสดีครับ